จังหวัดนครสวรรค์ในปีนี้จะมีความยิ่งใหญ่อลังการสำหรับการจัดงานประเพณีลอยกระทงอย่างไรกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนายเลิศชายหวังตระกูลดีค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานททท.นครสวรรค์ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้บรรยากาศที่นครสวรรค์เป็นยังไงบ้างคะท่าน
สวัสดีครับ โอ้โหคึกคักครับ เตรียมการจัดงาน
อืม
ลอยกระทงกันอย่างเต็มที่นะครับ บางแห่งเนี่ย วันนี้ก็เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มกันตั้งแต่วันนี้ ก็มีนะครับ ก็เริ่มทยอยกันแล้วไปจนถึงวันที่8ครับผม
ค่ะแล้วความสวยงามที่จะเกิดขึ้นนะคะที่แม่น้ำเจ้าพระยาในปีนี้จะยิ่งใหญ่ยังไงท่านผู้อำนวยการเชิญเล่าได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะอย่างนี้นะครับว่าไอการลอยกระทงของนครสวรรค์เนี่ยจะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วเราเนี่ยจะเลือกได้ว่าจะลอยแบบ ดั้งเดิมโดยใช้เป็นแบบกระทงใบตอง หรือว่า เราสนใจจะลอยเป็นกระทงแบบกะลา หรือว่าถ้าใครสนใจบรรยากาศแบบเหนือเหนือก็มีให้เลือกอีกก็คือว่าสามารถที่จะเลือกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนในรูปแบบที่แตกต่างกันได้
ค่ะ
ก็คือว่าเต็มที่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยนะครับเยอะแยะไปหมดก็สามารถจะเลือกเที่ยวได้ตามสะดวก
ค่ะ การกำหนดกิจกรรมการกำหนดสถานที่จัดงานนะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมตรงไหนอย่างไรบ้างคะท่านผอคะ
ครับ คือจริงๆเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นอันแรกเลยก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีของทาง แบบตลาด เจ้าค่า ตลาดเจ้าค่าเนี่ยก็คือ
อ๋อ
อืม
ตลาดที่อยู่ริมแม่น้ำปิงนะครับ แล้วก็ คือตรงนั้นนะเคยเป็นสถานที่เสด็จประพาสต้นของร.5นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือที่วัดเขาดินใต้อยู่ที่ก้าวเลี้ยว
ค่ะ
เข้าไปก็เราสามารถที่จะไปรับรู้บรรยากาศของสมัยร.5ต่างๆ การขายของอาหารต่างๆเนี่ยไปซื้อได้ แล้วก็ ตลาดเจ้าค่าเนี่ย ถ้าวันพรุ่งนี้หรือว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันลอยกระทงจริงวันที่8นะครับ
ค่ะ
ถ้าแต่งชุดไทยเนี่ยเขาก็มีของที่ระลึกต่างๆแจกอย่างเต็มที่เลย
อื้อฮือ
คราวนี้เนี่ยมาอีกตัวหนึ่งก็คือการลอย กระทงที่ใช้เป็นแบบกะลา
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยชุมชนหน้าผาของทางเทศบาลนครสวรรค์เนี่ยก็มีการจัดด้วย อันนี้ใช้เขาเรียกว่า ลอยกะลาสาย กะลาสี คือตัวกะลาสีเนี่ยใช้กะลาแล้วก็ใช้กระดาษแก้วเนี่ยเป็นทรงกระบอกขึ้นไปครอบอีกทีหนึ่งพอเราจุดไฟเนี่ยตอนลอยกระทงเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสีนะฮะเรียงกันเป็นแถวอยู่ใน แม่น้ำเลย อันนี้ก็คือเป็นวันที่8พฤศจิกา ก็จะลอยกันตั้งแต่6 โมงเย็นกันเป็นต้นไป แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าพอเราลอยไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตรงปลายทางเนี่ยเขาก็จะเก็บขึ้นมาทั้งหมด ก็คือว่าเราลอยเป็นแค่ช่วงเดียว
อืม
อีกช่วงหนึ่งก็เอาไม้ไผ่ขวางเนี่ยเขาก็จะเก็บ ขึ้นมาทั้งหมด
ค่ะ
ก็ลอยกระทงด้วย ความสบายใจรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย แล้วบางแห่งของทาง เอกชนเองนะครับ ทาง แก่ดำแลนด์เนี่ยนะครับก็จะมีการ
ค่ะ
โลมทำลักษณะของมีการขายเอาโอท็อปโดยให้ชาวบ้านเนี่ยไปขายกันฟรีๆ
ค่ะ
อ้อ
ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศแบบภาคเหนือจะมีการมีโคมยี่เป็งต่างๆเหมือนกับทางลำพูนเนี่ยนะครับ
อ
ไปดูกันืได้มีรูปแบบของการแขวนโคมงามๆโคมนี้ก็นำตรงๆมาจากทางลำพูนเลยก็สามารถจะชมได้อันนี้ก็ตั้งแต่วันนี้เลย
ม
4-8 พฤศจิกา ก็จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
รูปแบบที่คละกันหลากสไตล์ก็บอกว่า ถ้ามาที่นครสวรรค์เนี่ย เลือกรูปแบบการลอยกระทงได้ในทุกรูปแบบครับ
โอ้โฮคือน่าสนใจทุกที่จริงๆนะคะ
ค่ะ
ครับผมอยากให้มาเลยครับอยากให้มา
อือฮึค่ะถ้าไปในตอนนี้ก็จะเห็นบรรยากาศในการตกแต่งเมืองนะคะที่สวยงามไม่แพ้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเลย
สวยงามแล้วครับ
ใช่แล้วก็ที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะมีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย
ครับผมมีการลง สวยมากครับช่วงนี้ไฟจะดับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านขาเชิญค่ะ
ครับ ก็ดูบรรยากาศได้หมด
ค่ะ
อืม
คือตอนนี้นะครับการตกแต่งเมืองเนี่ยก็ตกแต่งกันทั้งเมืองอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่งานประเพณีลอยกระทงเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีงานต่างๆเนี่ยไล่กันมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของงานหุ่นโคมไฟการเข้าดาวต่างๆเนี่ยไปจนถึงงานตรุษจีนเลย ก็ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงที่จังหวัดนครสวรรค์นั้นเริ่มตกแต่งด้วยแสงไฟต่างๆท่านมาท่านก็จะได้ชมความงดงามด้วยแล้วก็ถ้ามาถึงทางนครสวรรค์เนี่ย ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าช่วงหน้าน้ำเนี่ยเขตลุ่มน้ำที่ดีๆเนี่ย ก็คือทางนครสวรรค์เพราะมีแม่น้ำปิงวังยมน่านเจ้าพระยา มาอาหารเกี่ยวกับเรื่องอาหารปลาตอนนี้ปลาแม่น้ำ สมบูรณ์ครับปลาแม่น้ำบาง ทำต้มยำปลาต่างๆในงาม คือทั้งอร่อยด้วยนะครับแล้วก็ชิ้นใหญ่ๆสดมาก แล้วก็ยังมีทั้งในเรื่องของปลากราย
อื้อฮื
อืม
ก็มา
อ
ชิมอาหารปลาแม่น้ำช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสม ที่สุดแล้วก็ถ้าว่าลอยกระทงเสร็จแล้วเนี่ย มีเวลาเหลืออยากจะชม ดอกบัวต่างๆที่บึงบรเพชรตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
โอ้
ค่ะ
ตื่นเช้านิดนึงไปชมดอกบัวไปดูนกน้ำต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ ถ้ามาเป็นครอบครัว มีเด็กๆด้วยก็มี เป็นอควาเรียมซึ่งสามารถเด็กๆเนี่ยไปดูปลาแม่น้ำตัวใหญ่ๆปลากระโห้ต่างๆเนี่ย สามารถเข้าไปดูในอควาเรียมได้อันนี้ทำแบบอควาเรียมที่ได้มาตรฐานผมว่า ถ้าเป็น top three เนี่ยของภาคเหนือเนี่ยนี่ผมว่าอยู่อันดับ2ได้เลยอันดับ2อันดับ3ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ท่านผู้อำนวยการนะคะเป็นตัวแทนคนนครสวรรค์เชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะไปเที่ยวสัมผัสงานลอยกระทงดีๆที่จังหวัดนครสวรรค์เชิญค่ะท่าน
ครับ ครับผมก็ เรียน ท่านนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างนะครับถ้าว่า ยังไม่ได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะไปที่ไหนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับขอเรียนเชิญท่านนะครับ มาร่วมงานประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่วันนี้ แล้วก็กระจายไปที่ต่างๆนะครับไปจนถึงวันที่8เลยนะครับก็สามารถเลือกชมเลือกเที่ยวได้ตามความต้องการแหล่งท่องเที่ยวสวยๆงามๆนะครับก็รอต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่เลือกนครสวรรค์เป็นจุดลอยกระทงของท่านทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากๆนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ที่ให้โอกาสมาพูดคุยในรายการวันนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ